โอ้ยายไหวมาเด้อ พี่น้องบ้านเฮา จุ่มหัวกันเด้อ
จากเก้าอี้แบบ นั่งพื้นซะเลย
โอเคนะครับโอ้
ถึงไหนแล้วนะครับ
โอ้คอแห้งครับคุยมาเป็นชั่วโมง นะฮะได้เลยครับได้เลย วิวนี้ได้นะครับก็
ถึงถึงเรื่องอะไรนะ ทักษะกลยุทธ์อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้ยังค้างไว้ไอ้เรื่อง
อืม
to be number one
โอเค
ไปไปรับตรงนี้มาได้ยังไงแล้วก็ ทำไมถึงต้องรับมาทำหรือแบบ
อ่า
มี เรียกว่าอะไร มีความฝันอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า
โอเคครับครับ อ่าอันนี้นะครับก็คือ ผมทราบข่าวนะครับวันนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้ <laughs> ครับ
วันนู้น
ปีนี้อ่าปีนี้ To be number one อ่า เข้ามาที่ Amphoe Krasang แล้วก็
อ๋อ
เขากำลังหา
เข้ามาทุกปีไหม
ก็เข้ามาทุกปีแต่ว่าเขายัง บางทีก็ไม่ใช่พื้นที่เราที่ที่ที่เป็นคน
อ๋อ
ที่เป็นคนรับรับงาน
ครับครับ
บางทีก็หนองเต็งบ้างใช่ไหมล่ะสูงเนินบ้างหรือ
อืม
ทางลำดวนบ้าง
อ๋อ
อันนี้ก็หรืออนามัยสองชั้นบ้าง
อืม
รับ To be number one ไปแล้วก็ บางทีเขาก็จะ วางกิจกรรมหรือ To be number one เราก็นึกถึงเรื่องของการเต้นใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่
ใช่ไหม
เต้นฮูลาฮูป
เต้น
ตอนนั้น
เต้นเต้นอะไรเต้นลูก
เต้นฮูลาฮูปไง
เออ
เออ
ก็แต่ตอนนี้คือคือคือเขาบอก
ที่จำได้
โอ้เราก็เด็ดเขินเขิน
บรรยากาศมันได้คุณพูนสุข ขอบคุณครับ
ครับเอ่อก็ ก็เหมือนว่า เอ่อเขาเขาวางแค่จุดประสงค์ให้
อืม
จุดประสงค์ของ To be number one ก็คือการเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติด
ครับ
ทีนี้ Amphoe Krasang เขาก็มองปีนี้ว่าไอ้พื้นที่ไหนดีนะที่จะที่จะ เป็นแม่งานในการนำ
อืม
To be number one
ครับ
ก็จะมีอยู่สามพื้นที่ อ่าสามตำบลด้วยกันที่ที่เขาเลือก อ่าที่แรกที่เขาเลือกก็คือไอ้สามที่สามที่แรกเนี่ยเขาเลือกนะครับเพื่อเพื่อที่จะ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นต้นแบบ นะครับก็จะมีหนองเต็ง
อืม
สูงเนิน
ไม่ค่อยได้กลับบ้านน้องเต็งเขาทำอะไรบ้าง
และ หนองเต็งเป็นแชมป์หลายอย่าง
เอาล่ะครับ
ครับเป็นแชมป์เป็นแชมป์หลายอย่างแล้วก็เขาแล้วก็มาทาง
ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องทางบ้านเท่าไหร่ไม่ค่อยได้กลับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห เอาอีกแล้ว
ผมต้องเต้นไหมอาจารย์ต่อ
ดาวหนึ่งดวงต้องเต้น หนึ่งรอบ
อันนี้มันมันเหมือน TikTok ไหมอาจารย์ต่อคอมเมนต์หน่อยเออผมต้องเต้นไหมในดาวสิบดวงเนี่ย
หรือต้องวิ่งรอบสนามฟุตบอล
ผมต้องมีรวมสนามดันพื้นไหมดันพื้นโชว์ก็ได้นะแลกกับดาวสิบสิบดวงอ่ะผมดันได้เป็นร้อยเหมือนกันนะ โอ้ขอแหบขอแห้งเลยครับอาจารย์เลย นะฮะ